สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาขออนุญาตรีวิวตัว บดมือนะครับ Timemore X chestnut X ละกันชื่อเต็มๆของมันอันนี้ก็คือ ผมแกะกล่องเอามันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับ ในกล่องก็จะไม่มีอะไรครับ มันก็มีใบ รับประกันเนาะ แล้วก็ คู่มือการใช้งานที่เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ก็ มีบอกไว้นะครับ วิธีการถอดประกอบถอดยังไง หมุนคลิกยังไงนะครับ ปรับ อะไรบางไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่าเราใช้ไปสักพักนึงนะมันมี ข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ โอเค เก็บกล่องก่อนนะฮะ นี่นะครับก็จะเป็นตัว Timemore chestnut X นะครับ เรามาพูดถึงข้อเสียข้อแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ 1 คือมัน มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะก็ดูที่มือผมนะครับ ใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Timemore C2 นะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าจับพอดีมือนะครับ แต่ว่า ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันลื่นมากๆนะครับ ผมก็เลยต้องไปหายางนะครับ มา ติดไว้ตัวที่กระบอกนะครับ เพื่อจะได้จับได้กระชับขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะลื่นมากเลยนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนมาดู วัสดุนะครับ อันดับนะข้อดีของมันก็คือตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ กรณีที่เป็น ตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวคันโยกมือหมุน ตัวนี้มือหมุนเนี่ยฮะ มันถูกออกแบบมาให้พับได้นะครับ พอพับได้เนี่ยข้อดีคือ โอกาสที่จะ ตัวบดมันล้มอะครับ ก็จะน้อยลงนะครับ มันก็คือจะไม่ค่อยล้มวางแล้วก็ไม่ล้มลงไปข้างล่างนี้ นะครับ เป็นยี่ห้ออื่นอาจจะล้มได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดฝาแต่ตัวนี้ไม่ต้องถอดฝาครับ แล้วก็ ถอดออกมาแล้วก็วางได้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปใช้งานนะครับ หลังจากที่ทำการบดแล้ว อะไรต่อดี โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับน้ำหนักค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ตัวนี้ผมดูมันแน่นนี่ฮะ ก็ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ เกรดค่อนข้างดีเลยนะ คือแน่นมากๆ ตัวมือหมุนก็ มี bearing นะครับทำให้การหมุนมัน smooth มากๆนะครับ แล้วในคู่มือเขาบอกว่าตัวนี้เป็นแบบ bearing คู่บนท้ายนะครับทำให้แกนเนี่ยที่มันทำการหมุนเนี่ยมันอยู่ที่ตรงกลางทำให้เมล็ดที่ออกมาค่อนข้างจะเสมอกัน นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์เด็ดที่สุดของเขาอีกอันนึงก็คือตัวนี้ครับ นี่ ไม่รู้เห็นไหม นะครับเขาจะมีตัวปรับนะครับ มีตัวเลขให้เลยนะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ 0 จนถึง 23 คลิกนะครับ แล้วในคลิกย่อยนะครับ ก็จะมีตัวนี้เห็นไหมครับ ตรงกลางอีกนะครับ ตรงกลางเนี่ย อีก 5 คลิกนะครับ 1 2 3 4 5 6 คลิก ก็คือจะมี 6 คลิกย่อยนะครับ ถ้าไม่รวมศูนย์นะ แต่ว่าจะคลิกไปทางลบนะครับ ก็คือจากศูนย์ข้างในนะครับ มันจะดีสำหรับการใช้เครื่อง Flair Espresso นะครับ Flair Espresso นี่จะดีมากๆ เพราะว่าเราต้องการ pressure ในการกดกาแฟนะครับที่ 9 บาร์ หรือว่าบางทีอยากจะได้ตึงๆมือกว่านิดนึง หรือว่าอยากจะได้หย่อนๆกว่านิดนึงเนี่ยเราก็สามารถที่ control จากเบอร์บดของเมล็ดกาแฟได้ เนาะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็วัสดุนะครับ จริงๆแล้วมันดูดีมากนะครับ ถ้าไม่มีตัวอย่างนี้นะฮะแต่ว่าทางร้านนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวจะแถมตัว ซองหนังมาให้นะครับ ซึ่งน่าจะดีกว่านี้นะครับ ก็ดูนะฮะก็จะมีตัวโลโก้ที่เป็นสีทอง เนาะสวยงามมาก แล้วก็มีการกัดโลโก้นะครับ ตรงนี้ว่า chestnut X ตรงนี้ด้วย ก็ถือว่าแจ๋วมากนะครับ โดย รูปลักษณ์ภายนอกก็คล้ายๆตัว G1 เนาะของตัว Timemore แต่ว่าตัวระบบล็อกเนี่ยจะใช้คนละแบบกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ bearing ที่ด้านบนของตัวกระบอกนะครับ ของตัวถ้วยเนี่ยฮะอยู่ด้านบน แต่ว่าถ้าเป็น G1 เนี่ย จะอยู่ตรงด้านข้างเนาะ แต่ว่า ตัวนี้ก็ข้อดีของเขาก็คือหมุนแล้วดูแบบดูเท่ครับ มันเข้าตรงนี้ดังแกรบ ตรงตลอดเวลาดังแกรบเลย เท่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่พัฒนาเอาฟีเจอร์มาจากตัว Slim เนาะตัวนาโนดีกว่า เนี่ยก็พับได้ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะก็ไม่ค่อยมีใครทำกันนะครับ นี่ใช้แล้วก็เปิดแล้วก็หมุน ประมาณนี้แล้วกันครับ มือใหม่หัดรีวิว ก็จะได้ประมาณนี้เนาะก็ลองไปใช้กันนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเปิดรับ pre-order อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ตอนที่ผมซื้อนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 7,600 นะครับ รวมส่งเนาะแต่ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ 8,900 แล้ว ก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับ ส่วนเรื่องเวลาในการบดนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Timemore C2 เนี่ย ตัวนี้ถ้าบดที่เอสเปรสโซ่18 กรัม 18-20 กรัมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1นาที20ถึง1นาที30เนาะ ประมาณนี้ก็ถือว่าผมก็ยอมรับได้นะ มันก็ถือว่าบดได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Timemore C2 นะ แต่ส่วนเรื่องของการบดดริปนะ ผมใช้ที่10 15 คลิกถึง 16 คลิกนะฮะ ประมาณนี้ ก็ ใกล้ๆกันกับตัว C2 นะ ก็ไม่ต่างกันมาก แต่ว่าตัว cutting หรือว่าตัวกลิ่นนะครับมันค่อนข้างหอมมากกว่า ก็คือกลิ่นพุ่งกว่า ค่อนข้างดีกว่ากินค่อนข้างดีกว่า ก็เดี๋ยวต้องไปลองใช้กันดูนะครับหรือว่ามีเพื่อนนะครับที่ซื้อไปก็ลองขอยืมเพื่อน มาทำให้เพื่อนทำให้กินดีกว่านะอะไรประมาณนี้ ลองใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไงก็ลอง เล่นๆกันดูนะครับสวัสดีครับ